สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเด่นพามาปอกบักพร้าวนะครับผม มื้อนี้ปอกบักพร้าวให้แม่นะครับ แบ่งเบาภาระกันนะครับผม หลังจากว่างๆ พี่น้อง ได้มาปอกบักพร้าวนะครับ เฮ็ดการเฮ็ดงานหย่อนกดกรีดยาง หย่อนกดเสร็จแล้วก็มาเฮ็ดซอยแม่นะครับผม มื้อนี้ปอกแค่สองลูกนะครับ ปอกแค่สองลูกพอได้เฮ็ดขนม เฮ็ดมื้อละนิดมื้อละหน่อยนะครับ พอได้อยู่ครับ แต่ก็บ่ได้บ่หลายปานใดดอกกำไร หาแต่ลูกค้านะครับผม ช่วงนี้ ผมก็แล่นไปแล่นมานะครับ มากรีดยาง หลังจากว่างก็ได้ซอยแม่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับผม ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ว่างอีหลีเฮาก็เห็นหยังเฮาก็จับมาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง ซอยแม่นำ เฮ็ดของเจ้าของนำนะครับผม ประมาณนี้ครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม สองหน่วยนะครับ